สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้องในยามเช้าๆสิไปนำเอาไก่น้อยพี่น้อง ขึ้นไปนำหญ้าติ่ง ว่าแต่ว่าแต่หญ้าห้องเอาได้ แล่นน้ำก้นโลด บ่ให้อุ้มอีก แล่น ถือเสียมผุน ไปนำหญ้านะ จอมแสบ จอมแสบเอาละหัน โอ้แม่นไปหดทางน้ำปู่ผู้บ่ ปู่หดทาง ศาลาน้ำ ศาลาน้ำไอ้บอยไก่สิแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้ว ปูอีกมื้อนี้ก็คือสิแล้ว แล้วก็เฮ็ดหม้องนั่งข้างนี้ ศาลาน้ำ น้ำก็เขียวยงยง ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลง มันบ่ทันได้แดดมันเลยบ่ทันได้ไหล ตามหาไก่น้อย เม็ดอิ่มสิม มันอยู่น้ำหยาติงผู้บ่ หยาติงหดทางบ่หรือปูสิน หยาติง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บักอ้ายนอนแหละ บักน้องได้สะ บักน้องได้สะ เอาเลยฮอดผู้ โอ้ เออ ก็เลยไปเลย ลำเลยอีก <laughs> ทั้งลำทั้งเลยพี่น้อง ฮอดหลุมเลย ไอ้เติ้ลไปกินหมากไหม้ไป คือ ไปกินหมากไหม้แล้วเฮ้ยค่ะว่าสามคืนเลย เออ เอ้ย เดี๋ยวน่ะเลี้ยวมาอยู่ แกได้หมากไหม้นะ เขาแก่แล้วจ้าเขาค้นของลงเบิดแหละบัว ไปเบิ่งก่อน ครบสามคืนแหละเฮ้ยเนาะ แท้เจ้าของเป็นคนว่าเองว่ามื้ออื่นสู้ก็ได้ไปสบายดอกว่าสันบ่ได้เผาเลย ลอย แกแล้วหมักไหมนะลอย แกกินเบิดแล้วว่าสัน ไอ้เติ้นเอ้ยมาเด้อเติ้น ผิดพลาดประกันได้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เลยหอดเทียงใส่แดก หุบเครื่องหุบคองลงมาเลย เพราะว่าสร้าง สร้างสิมาเห็ดเนาะ สร้างสิมาเห็ดวิทย์ขลำสามคืนแล้วก็สร้างมาเห็ดเฮือนนางอีกนางก็เลยหุบลงมา ยังกลางคืนแล้วก็ขึ้นนอน ยังกลางเว้นแล้วก็ หุบเครื่องหุบของลงมาคือเก่า โอ้ หุบลงมาเบิด ฮะ
ถ้ามันอยู่เทิงก็ต้องเฮ็ด
อะไรแกแล้วหมักไหม้นะแว
สวัสดีปะลุงแกดิ
สภาพ โอ้ยขี้ลายแห่งกระตึมขี้ลายกูกับบ่งามดอก
ขี้หลายว่ากว่าเก่า
อะไรร้อยนี่ใช่หมักไหม้นะ
โอ้ผมไปจะกินหรอกแต่มักนัดเออมาแอปเปิ้ลนะไม่ยังไงมีแต่มะกล้วยแหละวาน ยัง
สาลี่
อืม
เฮ้ยเขาบอกว่าจักหมองมันอยู่เฮ้ย
บ่ต้องลงไป
ใช้ตะปู
คือนั่นน่ะ
ไหน
ในก้นนั่นน่ะนะ
ก่อนที่
กูน้อยนะ
อย่าดึงน้องไว้ก็บอกอ้ายดีๆสิล่ะ
นี่ใส่วะ
ปัดก่อนลูกปัดก่อน
มาเบิ่ง
อีหยังจังหวะเลยลงมาฮอดพี่ บ่ ไปใช้ไปลำไปเลย เสียมเด้สะ เสียมบักหำเด้สะ
จับใส่จะมันน้ำอายใส่
เสียมบักหลาเด้ลูก
บ่มีตะปูใหญ่นะในนี่นะ ก็มันบ่มีนี่ น้ำไอ้อันนั้นนะ
ไปตัด
มันบ่ล้มหัวน่ะดอก
ตัดเอาละแพ็คเอาผ้าเราไปตัดเอานะ
ใช่หรอวะ
กัดกู้ไว้ติยามมื้อแลงสิใส่ก็จังล่ามไป
หูยังมัน
หูเสา
จักมันสำใด
เนี่ยนี่มึงก็เบิ่งอะติหู เก็บในมะขามอีกละร้อยน้องมึงนะ
จะตอบ จะตอบ
<laughs> เสร็จก่อนเสร็จก่อน เออเอื้อยน่ะ ของโตหักไปใช้ไปล่ำไปเลยเกือบกับบ่มีใส่ ล้มแน่เนาะ
อืม
เขียนสอกนะ ให้เอื้อยเสร็จให้ซะก่อน มันแม่นบ่ <laughs> หยิบผิดในบ่แม่นขี้แบ้บ่ลูก
อุ้ยขี่แบ้ ขี่แบ้ที่
เสร็จให้น้องแน่ มันบ่อันนั้นดอก
เอาไปละ
เอื้อยเอาไปล้างให้ลูก นั่งทาเอา ผู้ไอเติ้ลลงมาแล้วผู้
ไปตาซน
เด้เฮ้ยมักไหม้กะ สาลี่กะยัง มักซิดากะยังมักมังกรกะยังมักกล้วยกะยัง มักม่วงกะยัง
ยังแต่เนี่ยกูบ่กิน
ถุญาแน่
ไป
ถุญาปลาลุง
มันหมัก
ถุญาปลาลุง
แม่มันก็ให้อมอยู่แล้ว
ถุญาปลาลุง
บ่เอาบ่เอาเอาน้อยเดียว
น้ำมะขาม
ไหนยังกินใช่
เห็นยังก็
ทอดไข่
เตะ
โอ้ทอดไข่
ไก่
ถูหญ้านะไหมลูก
จ้า
ถูหญ้านะไหมโดย
น้ำจะเอายัง
เอานะไหม เอามากล้วยบ่
เอาอยู่
เอามากล้วยบ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ใส่สายตาของเขาอีกได้เอาเลยกะ
ใช้น้ำใส่ลอย
น้ำบ่มี
บริเวณน้ำขึ้นเป็นแพ็คสิ
อืม
อู้กูเลยหาของมาเอาน้ำมากินขวด